สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะก็อยู่ในบ้านหมู่บ้านนายหูดำนี่แหละก็สิมาเข้ามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะ แต่ว่าก็สิกินข้าวก่อนแล้วค่อยสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปให้จ้างอีกเนาะเธอเนาะพอดีเพิ่นเกี่ยวข้าวอยู่พุ่นหลังลุมพุ่นหลังค่ะก็เลยสิพานายหูดำมากินนี่ค่ะเพิ่นเปิดใหม่ค่ะ
แม่นครับ สามสอบอ่ะสาม
3N สุกี้บ้านสวนเนาะค่ะในหมู่บ้านเลยนะคะในหมู่บ้านบ้านจำเจ้งเนี่ยพี่น้องถ้าแวะมาก็ลองมาชิมได้ค่ะก็เปิดประมาณถึง3 ทุ่ม ไปค่ะลองไปชิมน้ำกันพี่น้อง
ไปครับ ไป
ถอดเกิบกันนะ นางตัวนี้แหละเลย เออกินนี่แหละ
ไปครับ เธอทำไปเลยก่ะ เธอเอาแบบ
สุกี้เด้มากินสุกี้กับซ้ำจิ้มจุ่มนั่นแหละ
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่มนะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นแบบว่าหม้อ
หม้อต้ม
ไฟฟ้า
แมนเธอ
หม้อเตาแก๊สนะคะอย่าหามากินน้ำกันเลยค่ะ
ครับมีกระทะมาแล้วครับ
ตามมาแล้วก็มาเลือกเอาเด้อค่ะเมนูก็ให้เลือกหลายเลยคุณ
เมื่อกี้
50กว่าเมนู50กว่าอย่างค่ะนี่หมดเนาะ กุ้งสดหนึ่ง ไอหนึ่งเอาเขียนหนึ่งลงหนึ่ง หนึ่ง
อันนี้นี่นึ่งเธอ <laughs> สั่งเมนูกันนะครับพี่น้องครับเบิ้ง
ได้แล้วจ้าเอาลืม เอาน้ำโคก โคกใหญ่หนึ่งน้ำแข็ง
ได้ปะเนี่ย ไปครับ
เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเป็นโมเดลของร้านนะเธอนี่ท้ายเบิ้งนะเธอ สวยเลยค่ะว่าพี่เพิ่งมาเปิดอยู่ร้าน
หาก็มาเปิดอยู่หมู่บ้านครับ
แต่ว่าปกตินะว่าสิย้ายถุงเขาออกอยู่แต่ว่าที่เจ้าเขามาส่งให้เจ้าบ่ได้บอกเขา
พี่น้องเบิ้งเบิ้งสุดเขาร้านเลยพูดน่ะอ๋องามงาม ถ่ายรูปได้เลยดิเนี่ย
ได้เลยเธอเอาเลย
อยากพี่น้องถามบ่ถามพี่น้องมาเบิ้งได้เนี่ยพูดน่ะ มาสิเอาให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งห้องเก็บเข่าหรือว่าตะเล่าเนาะค่ะ ตะเล่าสมัยนี้พี่น้องเบิ้งค่ะ งามงาม พูดน่ะ พี่เพิ่นเฮ็ดเองเด้อเนี่ยค่ะพูดน่ะ สวย อันนี้ในส่วนที่จะกินเดี๋ยวไปเบิ้งข้างหลังอีกค่ะเบิ้งพี่น้อง เป็นบ้านนะค่ะเพราะ ตอนนั้นเป็นบ้านปกติธรรมดา
ธรรมดามีของงัวของอย่างปกติ
เอามาเฮ็ดแบบเป็นอันนี้แล้วนะพี่น้องเบิ้งค่ะ
พวกกินโอ๊ก
ว่าจะเป็นห้องน้ำเพราะว่าจะเป็นเนี่ยมีหม่องบ้านบอลให้เด็กเล่นพร้อมอหย่างกับมันเถิดนะเธอ
สปริงบอร์ด
เบิ้งผักพี่น้อง
เธอว่าผักยัง
ผักอหย่างก็เธอ
กินโอ๊ก
เออ
กินโอ๊ก
ผักกินโอ๊ก
มันเป็นสลัดด้วยเนี่ย
อ้าวเหรอ โอ้ งามเด้ แต่มาเรียนรู้น้ำพี่เพิ่นได้เลยดิเนี่ยค่ะ
เนี่ยมันปลูก
มันเป็นผักแบบใดเธอก็กินแทนคือสลัด
แม่นนะเพิ่นเฮ็ดแต่ยำเด้
โอ้เบิ่งดูพุ่นน่ะ เนาะงามเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกมื้อหน้าค่ะ
ต้องมายามมื้อเว้นจักหน่อยครับพี่น้อง ไปครับ
ไปกินข้าวกันเนี่ยพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อผ่านมาทางนี้เนาะค่ะ มาแวะกับร้านปิดประมาณ3 ทุ่มนะคะ อาจจะประมาณนี้แต่ว่ายังมื้อเว้นก็เปิดบ่เนี่ยค่ะ
เปิดจักโมงครับ
เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
10 โมง
จ้ะ10 โมงถึง3 ทุ่มบรรยากาศมีริมโขงนะคะนี่ไปอีกหลังนึงก็จะเป็นริมโขงนะพี่น้อง แต่ว่านี่พี่เพิ่นมาไอจัดร้านในบ้านค่ะ เป็นบ้านแล้วก็มาเฮ็ดเป็นน้ำร้านอาหารค่ะนั่นล่ะพาพี่น้องมาลองชิมมื้อนี้ค่ะ ในหมู่บ้านบ้านในหูดำนะคะแล้วก็พี่เพิ่นก็เป็นคนไทยบ้านนี่แหละค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับมา
สั่งมาแล้วค่ะนี่ก็จะเป็นถาดแบบนี้เนาะพี่น้องนี่ นี่อันนี้พี่เจ้าของร้านเนาะค่ะเพิ่นเอาให้ลองชิมนี่แซ่บๆนี่แหละน้ำใจของพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะไม่ว่าจะไปอยู่ใส่ <laughs> นี่อันนี้คือตั้งเนื้อให้ในหุ่นดำ หลายหลายพี่น้องมึงดูค่ะ29 บาทเนาะค่ะใน29 บาท ได้หลายมากๆเลยเต็มเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณดูค่ะเนี่ยคนเนี้ย
กุ้งกับลูกชิ้นปู
ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปูค่ะ พี่เพิ่นเอามาให้นะคะเนี่ยทานฟรี
ทุกอย่างค่ะ29เบิด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอย่า29นะคะ แล้วก็มีของทะเลกับมีหมดนะคะเนี่ยพี่น้องหมูสามสั้นเซนจี้นะคะ ร้านกับจัดได้สวยงามมากับทุกอย่างนะพี่น้องสะอาดอันดีแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มกันนะเธอนะ
นี่ครับ
น้ำจิ้มกันนะคะขออนุญาตชิม
เป็นไงเฮ้
เธอจะบ่เคยกินมาก่อนพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บ
ไปครับ
แปลกๆแล้วก็แซ่บๆแล้วมันแปลกๆแบบนี้ค่ะบ่คือน้ำจิ้มทั่ว ไอ้ทั่วไปนะ ที่เขาเคยกินนะบ่ว่าจะเป็นร้าน เขาเอิ้นว่าอหย่างดีล่ะ หรือว่าของนำเพิ่นไม่ได้เอิ้นเขาไปกินมีแต่ชาบูด้วยเหรอเนาะ
แม่นเถอะ
อันนี้สุกี้กันเลยเป็นน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง
นะครับ
แซ่บมีกลิ่นอายอีสานเล็กๆเนี่ยค่ะอยู่ในนี่ จะบอกว่าจังไหนพวกมันแซ่บจบ หาผักก่อนคันบ่มีผักกินบ่ได้ค่ะ พี่น้องบ่บอกบ่รู้เด้อค่ะว่าจะอยู่ในหมู่บ้านจอมเจง <laughs> พี่เพิ่งมึงเปิดร้านนะคะลองมาอุดหนุนได้เนี่ยสำหรับพี่น้องทางหนองคายเนี่ยค่ะ อยากชมบรรยากาศนะคะ คือว่าบ่ได้ว่าเงียบสงบอันนี้เสริมว่าให้พี่เพิ่นเปิดเพลงซื่อๆได้นะคะเพิ่นก็จะเปิดเพลงเบาๆแล้วบรรยากาศมันก็ได้ค่ะเหมือน บอกเลยพี่น้องมาเลยเด้อค่ะ ในเมืองกับมาได้เด้อค่ะ10 โมงเช้าตั้งแต่มาผ่อนคลายทางอัน มาผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเอง
มาผ่อนคลายค่ะทางอย่างบรรยากาศสดชื่นไม่ได้ยินเสียงรถเสียงลาอันนั้นมากมาย พี่น้อง นี่
ไปครับ
ใส่ผักบุ้ง แนวกับผักบ้านเฮานี่กับปลอดสารพิษเด้อค่ะปลูกเองเป็นรายได้ของชุมชนไปอีกค่ะจังซี้หรือว่าพี่เพิ่นปลูกเองบ่รู้เพราะว่าอยู่ริมโขงนี่จะมีนานผักทุกอย่างเลยเด้อค่ะ
ไปครับ
มาบัดนี้พี่น้องกินนำกันค่ะ
มาครับพี่น้อง
พริกกระเทียมก็มีพี่น้อง อยากได้หยังขอได้นะค่ะพี่น้องบ้านเฮา
นี่ครับ
<laughs>
หอดเลย
เอาล่ะ ไกลไปไกลมาเนาะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องที่จริงอะมีโอกาสที่จะมาสองเทื่อแล้วแต่สุเสริมส่วนสิเฮ็ดเวียกแล้วน่ะร้านเพิ่นก็ปิด
สามสัตว์พี่น้อง
มื้อนั้นก็มาลอยมาอยู่ดึกๆลืมข่าว
เดี๋ยวมาจะมาซ้อมมึงเพิ่งกิน
<laughs> ประมาณ4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่ม ก็มา
กินเลยเนาะ
พี่น้องก็สิถามว่าปู่กับย่าไปไสเนาะค่ะปู่กับย่ารับแขกแล้วค่ะบอกไอ้แค่นี้ <laughs> ปู่กับย่ารับแขก ก็บ่มีอิหยังเนี่ยมื้อหน้าก็พาเพิ่นมากินก็ได้บ่ได้ยากค่ะ
แม่น
มื้อนี้เราก็มากินกันก่อนกับนายหูดำ มา กินสองคน ใส่เห็ดกันนะเธอ เอามาม่าบ่ล่ะเธอน่ะ
ผมน่าจะไปอ่ะ อืม
ก่อนเดี๋ยวชิมอันนี้ลูกชิ้นปูกับลูกชิ้นกุ้ง ทางร้านก็จะเป็นสูตรของทางร้านเพิ่นเองเนาะนั่นเธอเนาะ
แม่นเลย
นี่ แซ่บ หอมหอม เหมือนอันนั้นพร้อม อิหยังก็ เห็นบ่ ตอนนั้นจะเว้าแล้วคิดบ่ออก ซาลาเปาบ่ขนมจีบ กิน ใส่น้ำกันซะนะ
ได้เลยครับ
<laughs> มื้อนั้นพาพี่น้องไปกินนี่หยังก็
ชาบู
ชาบูจน ไอ้บ่เคยไปกินจักเทื่อเนาะพี่น้อง ไปกินเพิ่นให้นั่ง1 ชั่วโมงกับ15 นาที
ให้กินเรากินเรา
พากันกินไปกิน30 นาทีมันมาคือไปแล้วแย่อีหยังก็บ่กินมาเนี่ยพวกอันกุ้งเทมปุระอีหยังเนี่ยเนาะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอาหารญี่ปุ่นผลหมอกผลไม้
ยัง บ่ กินได้แต่ลูกชิ้นมา
จะพากันบอกว่าเอออิ่มแล้วก็เมือตัวเสร็จ
อืม
เมือเลย มาเกี่ยวข้าวก็ได้กินสุกี้เหมือนในเมืองเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่แหละพี่น้องบ้านเฮากะ พัฒนาหมู่บ้านนำถือว่าพี่เฮ็ดให้หมู่บ้านเจริญเด้อเนี่ยค่ะ ต้องควรที่จะสนับสนุนเนาะพี่น้อง พี่เพิ่นขายเป็นชุดจั่งซี้นะคะในหมู่บ้านเพิ่นก็บ่ได้มานั่งกินอยู่ร้านจั่งซี้ก็เพิ่นมาสั่งเป็นชุดกลับบ้านไป เราจะได้กินเร็วๆ
ชุดละ29นะทุกอย่าง
เบิ่งเด้อล่ะเนี่ยพี่น้อง
29 บาท
<laughs> พี่น้องเบิ่งอันนี้นี่ หาซื้อบ่ได้แล้วเนี่ยพี่น้อง29 บาทเนื้อเด้อค่ะเนี่ยเนื้อได้แท้29 บาท เนื้อโลละ320 <laughs> เนื้อโลละ320แต่ว่านี่29 บาทพี่น้องเบิ่งเต็ม โฆษณาก่อนซอยพี่เพิ่นเนี่ยพี่น้องมาเด้อค่ะอย่าให้เสียหน้าสาวเฉิ่มเด้อลองมาชิมเบิ่ง ลองมาชิมเบิ่งซอยสนับสนุนในชุมชนพร้อม นี่ใส่ไปเต็มหม้อเลยจะได้กินรวดเดียวเลยค่ะ พี่กับกระเทียมปะ แล้วก็เล็งไฟขึ้นอีกกันก็ได้
นี่ไงเนี่ย
เออเดี๋ยวไปยิงมันกระห้อนละ
ปลาหมึกกรอบ
หมูกรอบ
มีซา
นี่ค่ะ ใส่นี่ก็ได้ดอก นี่ค่ะ
โคตรดีแล้วครับพี่น้อง
ลงมือพี่น้องจัดการค่ะ เจ้าเฉิมดีใจนะเนี่ยค่ะว่าเป็นอย่างพี่น้องดีใจที่มีร้านอาหารแบบนี้ร้านอาหารคุณภาพอยู่ในชุมชนที่ว่าบ่น่าจะมีแต่เนาะเธอเนาะ
แม่น
เป็นอย่างคือว่าบ่น่าจะมีแบบอหย่างล่ะ
อยู่ทั้งโซนมันนอก
<laughs> แต่ว่าถามว่าเป็นยุคโควิดนะคะก็ถามว่าหมู่บ้านนี้หูดำน่ะเจริญบ่เจริญจะมีแขกมาตลอดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์หมู่บ้านอันดับหนึ่งเลยแหละ อยากเชิญชวนพี่น้องมาเด้อต้องมาร้านพี่เพิ่นเนี่ยค่ะ 3N สำหรับพี่น้องที่มักบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะอีหลีเนาะเธอเนาะ
หมูสับเลย
แต่พี่เพิ่นก็จัดร้านสวย เด้อสิริพรที่เป็น
ความไม่ยากนะหมูพันอะไรนะ
อืม แต่รู้แล้วมันแบบ แบบทำยัง ดิ อืม ปกติในงูดำจะกินอันนั้น อย่างกันล่ะ อ่านอีกกันพี่น้อง ก็9 บาทค่ะเต็มปลาหมึก
เอาปะ
ได้ละ ได้ละมา ลุย แซ่บ แซ่บอีหลีนี่ค่ะ อยากให้มาลองชิมน้ำจิ้ม พี่น้องจะกินเมิดหมอแน่ๆบ่มีเลี่ยง แซ่บมาก แซ่บบ่เหรอ
ครับครับ
อ๋อ
อ่อนเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวคีบพักไว้ก่อนค่ะ กินทอดไปแหละ เป็นคนที่กินเร็ว เอาพักมาพักไว้ก่อน เนื้อนี่คือไม่ต้องจุ่มเนาะเธอเนาะเอาลงเป็นก้อนเลยป่ะ
ตัวไหน
กินแบบนี้เลยจ้ะค่ะ
แดดดีเนาะ
<laughs>
ลูกชิ้น
ปึ๊บลูกชิ้น
ก็ตะหอด
แซ่บ ต้องเอาขึ้นไปก่อน เบิ่งเนื้อพี่น้อง
ตัวนี้กุ้ง ชิ้นกุ้งเถอะ ชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งกับลูกชิ้นปู พี่เพื่อนเอามาให้ตั้ง3ถาดลูกชิ้นกุ้งถาดหนึ่งลูกชิ้นปูถาดหนึ่งแล้วก็ยังมีอันนี้อีก
แซ่บๆเป็นเนื้อนั่นเลย
นี่นะเอี่ยงเลยเธอ
ตัวไหน
อาหารญี่ปุ่น
สาหร่ายสาหร่าย สาหร่ายห่อ
<laughs> เนื้อ ดีใจนี่เนี่ยค่ะดีใจที่ว่าว่าวหลายเนี่ยดีใจดีใจ แซ่บน้อง มาอ่ะ มันแม่งก็เอาเส้นลงแบบนึง
หืมตัวไหน
ลืม
แซ่บพี่น้องมานะครับ ปานนี้ปะ
นี่แหละ ผักบุ้งลงกันค่ะ ผักบุ้ง ปึ๊บ
ดีเนาะซื้อไปซื้อสิกลับมาแล้วเนาะ29 บาทเลือกเอาเลย มันไม่เลือกหรอกครับ29 บาท29 บาท
แล้วลองเอาเลือกเอาจากอันหาย่าง ที่ง่ายๆเลยเนาะหาย่างก็150เนาะเธอเนาะ รับรอง
หกอย่าง
ได้หลาย
เลือกรสน้ำพักเท่านั้น
เนื้อแซ่บด้วยนะเนี่ย
ไม่สิ้นไปเลย
อ้าวเธอเอาสินจีลงแล้วเหรอ
เบิดเลย
นี่ เอาวันพักอีกชุดหนึ่งกับสินจีกับเนื้อจ้า
สามสันเลย
จ้า
สามสอง
ตามสั่นน้ำเด้อจ้า <laughs> คิดออกจะเลยย่างมันเนี่ย มาพี่น้องแซ่บ เติมกระเทียมลงไปอีกค่ะ มากกลิ่น กระเทียมลงไปอีกหน่อยนึง พริกค่ะ พริกสองพริกตัวหนึ่งกับกระเทียมหน่อยนึง จะเสริมเมาผู้เดียว
โอ้กินยากเลย ไม่กินเป็น
จะได้ไปเกี่ยวเขาต่อได้เนี่ยพี่น้องว่าเป็นแรวเวียกได้เนี่ยค่ะลอยมากินเขา จะได้ไปต่ออีก เลยมาแบบจวดๆเนาะค่ะ ลืมบอกค่ะมีสองอย่างเด้อค่ะอยากกินหม้อไฟก็ได้หม้อแบบเนื้อย่างเกาหลี ต้องมาเด้อพี่น้องเราเสริมพามาแล้วต้องมาเด้อค่ะ มาอุดหนุนของดีในชุมชนเนาะพี่น้อง ค่ะ แล้ว กินเลย ฉันชอบเนื้อคือคุ้มมากๆเลยพี่น้อง ก็ต้องลวกนะเดี๋ยวอันเสิร์ฟเองนะจ้า
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
<laughs>
แซ่บตามสั่ง
เธอคือบ้องไง
อย่างนี้เนาะ
เบิ้ง
ย่างกับนี้
หนึ่งชิ้น
ต้องเอาอย่าง
สองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้น
นี่ตอนนี้ยาว
เต็ม อันนี้บ่แม่นเอาใจเสริมมันบ่เนี่ยจ้า
บอ
ลูกค้าท่านอื่นมาก็คือกันเนาะ
คือกันค่ะ
แม่นค่ะ
เขาจัดไว้แบบนี้อยู่แล้ว
อันนี้บอกไว้เลยก่อนเด้อเนี่ยพี่น้องสิว่าบัดนี้เสริมมาได้กินหลายบ่แม่นเด้อค่ะได้หลายอีหลี ได้หลายอีหลี
โอ้แซ่บจริงเลยไปกินไป เนี่ยกัน โอ้ย
<laughs>
เอาอันนี้เอา
เขาจะกินลูกชิ้นนะเขาก็ต้องจิ้มเข้าไปเนี่ย
อันนี้ว่าให้เธอชิม แซ่บ
เกือบไม่ได้จิ้มพี่น้อง
เอาอันนี้อีกลูกนึง
<laughs> เดี๋ยวเราเล่นค่ะ
แซ่บเด้เห็นป่ะ แซ่บนึงนะ
อันนี้กุ้ง
เฮ็ดเองอันนี้ลูกชิ้นเขาเฮ็ดเอง
นี่กินเอง
จ้า
ลูกชิ้นทุกอย่างเนี่ยเฮ็ดเองมีแต่ลูกชิ้นปลาเฮ็ดเอง
เหมือนใส่เกี๊ยวหอมค่ะเนาะ
แม่น
คล้ายๆกันเลย เหมือนใส่เกี๊ยวแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมดีๆพี่น้อง
เกี่ยวกับมีนี่ไหม
มันกุ้งครับตัว
เกี่ยวกับมี
เนื้อ ว่าเป็นแบบทั้งหมดบ่ล่ะจะได้เว้ากันย่องๆอยู่สองคน <laughs> ไปเบื้องหน้าจอเนี่ยเหรอ หมูสามชั้นของเธอ
เอามา
ให้ วุ้นเส้นกับผัก ตั้งผักอีกสูตรหนึ่งกันค่ะเพราะว่าเป็นคนกินผักหลาย มากแห้ง จริง ได้ถือใจสูตรแม่น้ำจิ้มอีหลีเด้อพี่น้องแค่นี้เขากินได้แบบบ่เลี่ยนนะคะ แซ่บ
บ่มีเหรียญเลยบ่
บ่มีเลี่ยนเลย พี่น้องสิว่าเสริมโอ้ รู้สึกแซ่บคักแซ่บคักอีหลีค่ะ
น้ำจิ้มมันแซ่บ
บ่มีตกตาอีหลีเนี่ยนะเฮ้ยน่ะ
แม่น
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เว้าดูๆเพราะว่าแซ่บหลายกินเข้าไปยามนั้นก็ต้องเว้ามันแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บคุ้ม มา พริกกับกระเทียมเต็มจาน
อืม นี่ เอาบ่
เอาละ
บ่
เธอลืมหรือเปล่าวะ
มา
สั่งหมู
นี่ไม่ใส่ทีหลัง ใส่เล่น นี่ครับพี่น้อง
รู้สึกว่าต้องตักออกก่อนพี่น้องเอาพี่น้องคุณนี่เป็น
มาไทยวันนี้
<laughs> มันห่อนค่ะ
ต่อกับบรรยากาศพอดีครับช่วงนี้
เข่าเนาะ แซ่บมากๆเลย โอ้ยตายตายตาย ต่อนั้นไป เอาให้เอา กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องให้ดีพี่น้อง เนี่ย
เดี๋ยวน้ำซุป
กินแบบบ่ห่วงยังเลย ห่วงแต่ท้องบ่อิ่ม <laughs> เดเธอผักที่เธอหมักเนี่ยเอา
อืม
นี่ มันเรียกว่าผักอีหยังบุพี่น้อง กวางตุ้งอีหยังนะเธอเพิ่นเอิ้นกวางตุ้งฮ่องเต้อีหยังสักอย่างนะ มันจะเสื่อมจำว่าผิดเด้อค่ะ แต่ปลาหมึกก่อนลืมกิน
นี่ใส่ เยอะเลย
กินแบบเร็วๆ ไปเฮ็ดงานต่อเด้อค่ะช่วงนี้เฮ็ดงานเด้อทุกมื้อ มื้อนึงก็ได้เกือบ40ไร่อยู่เด้ค่ะ ได้หลาย เขาก็เอาเงินตัวนี้มาซื้อนี่กินพอดีเนาะ
พอดีเลย จุกกันครับ
<laughs> จุกันพอดีค่ะแบบนี้แหละชีวิต
ต้องหาครับพี่น้อง
คอยหักกันไว้ มันจะมีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสดน้ำซุป
อันนี้น้ำจิ้มไข่เจียวจ้า
ขอบคุณค่ะ <laughs> เทได้ด้วยไงเลย
หอมมากอะน้ำจิ้ม
คือกินว่าหมดนี่ต้องห่อค่ะ บ่ให้ทิ้งนะเสียดาย
มาครับหมูมาแล้ว
พี่น้องอย่าลืมนะค่ะลองมาสักเทื่อนึงก็ได้มาชิมเบื้องก้อนพี่น้องในหนองคายนะคะ บ้านจอมแจ้งเด้อค่ะมายามมื้อเว้นก็อากาศดีบ้านจอมแจ้งบ่ได้มีแบบให้หลงทางพร้อมเพราะว่ามีซอยเดียวนะคะทางลงมาป้ายก็ใหญ่ๆเลยบ้านจอมแจ้ง แล้วก็ถามไอ้เป็นไหนพี่น้องขี่เข้ามาเส้นตรงฮอดนาวัดเลี้ยวหยังเธอ
ได้
ซ้ายเนาะ
เลี้ยวหมูหมดตรงจับแล้วลิ้มโค้งจะใส่
มาเลย มาจัดหนักจัดเต็มโห ความหิวเฮ็ดให้คนมึงทุกค่ะตักมาไว้ถ้วยบักใหญ่ สามชั้น ก็ เอาเห็ดลงไป
โอ้แซ่บเนาะ
อันนี้ก็สิโทรไปถามพ่อปู่กับแม่ย่าได้อค่ะปะเนี่ย อันเพิ่นอยากอันนี้ก็สิสั่งไว้ให้แล้วเสริมสิไปดู แซ่บไม่ดีครับเดี๋ยว คลิปนี้เราเสริมกับเสียไว้ซะนี่แหละเด้อค่ะ กะจังใดกับฝากพี่น้องเนาะค่ะเนี่ยลองมาชิมได้เด้อค่ะบ้านจอมแจ้งเนาะค่ะร้านสุกี้เนาะสุกี้บ้านสวนวังสิเนาะพี่น้อง แซ่บอีหลีค่ะ ก็สามารถโทรมาจองเนาะค่ะรับเพิ่นอาจจะรับจัดนั่นเนี่ยพี่น้องก็สามารถโอ้หลาย 40-50ท่านได้นะคะ
ได้ เราจะเลี่ยงกับจัดเนี่ย
สำหรับจัดงานเลี้ยงเสียพี่น้องเล็กๆน้อยๆสิกะ40-50ท่านก็คิดว่าได้อยู่ค่ะบนพื้นที่หรือเป็นร้อยก็ได้เนาะข้างนอกอีกนะคะ
ได้เยอะข้างนอกอีก
นั่นแหละเด้อค่ะจังใดก็มาติดต่อได้ที่บ้านจอมแจ้งเนี่ย มีเบอร์โทรบ่ค่ะเพื่อพี่เพิ่นอัน
มีค่ะ
เนาะเที่ยวเพิ่นมาโทรมาสั่งจองอหย่างเสร็จเนาะ
080
080เด้อค่ะพี่น้อง
175
175เนาะค่ะ
3694
3694นะคะสำหรับพี่น้องนี่ล่ะก็คอยทวนเบิ่งเนาะค่ะงานวันเกิดงานเลี้ยงงานจัดสังสรรค์กันนี่ล่ะถ้าเจอพี่น้องสนใจจะได้รู้ว่าสาวเฉิ่มบอกร้านที่แซ่บอีหลี
จัดงานวันเกิด
ถึงจะอยู่ในหมู่ชุมชนแต่ว่าก็แซ่บแซ่บทุกอย่าง โอ๊ยคลิปนี้ก็เสียไว้ซึ่งนี่แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องกันเด้อค่ะมันสิยาวโอนเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ มีโอกาสสาวเฉิ่มกับสิพาพ่อพาแม่มาชิมเพื่อกันค่ะเนี่ยก็ต้องไปถึงในเมืองก็ได้มากินเนี่ยบรรยากาศก็ดีแล้วกับมันแซ่บเนี่ยน้ำจิ้มถูกใจมากๆพี่น้อง แซ่บอีหลี คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ